ครับวันนี้เราจะมารีวิวกล้องนะครับ ไปชมกันเลย อันนี้จะเป็นกล้อง sj สี่พัน Air นะครับผม เราจะนำมาติดหมวกกันน็อกนะครับสำหรับใครที่ต้องการกล้องติดหมวกกันน็อกนะครับ จะมารีวิวให้ดู เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะโอ้โหห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นพวกใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จของต่างๆ นี่ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ เปิดออกมานะครับ โอ้ ตัวกล้องถือว่าน้ำหนักโอเคนะครับ ก็จะมีเคสกันน้ำนะครับ เรามาดูของเขาให้อะไรมาบ้าง นี่นะครับ ที่ติดหมวกกันน็อกนะครับ ขาจับสายชาร์จนะครับ ตัวล็อกนะครับ ขายึด แล้วก็นี่จะเป็นแท่นชาร์จนะครับ แล้วก็ขาจับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ สองชิ้น แล้วก็จะเป็นคู่มือนะครับ จะเป็นแท่นชาร์จนะครับ ไว้สำหรับชาร์จแบตของเรานะครับ ก็สำหรับเสียบกับสายชาร์จนะครับ ก็สามารถสลับได้กับแบตที่อยู่ในตัวกล้องนะครับ เผื่อเราเดินทางนะครับ แบตหมด แล้วก็สามารถนำมาสลับได้นะครับ นี่จะเป็นตัวกล้องนะครับ วิธีเปิดกล้องนะครับ ก็จะมีตัวค้ำนะครับ ก็ดึงขึ้นนะครับ ก็เปิดฝานะครับ นี่ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ นี่นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็กดมันจะมีปุ่มเปิดนะครับ เปิดแล้วก็ฝั่งขึ้นบนแล้วก็ Wi-Fi แล้วก็ปุ่มโอเคนะครับ เปิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีแบตหรือเปล่า รอให้แสงขึ้นนะครับ นี่ ของแท้ครับ จะมี เอส เจ คอม นะครับ โอ้ ภาพก็ถือว่าชัดนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีแบตนะครับ เดี๋ยวจะถ้าเกิดใส่แบตถ่ายคลิปยังไงแล้ว เดี๋ยวลงในช่อง YouTube by ครูโดมฝากติดตามด้วยนะครับ